อะไรจะได้หรือเปล่า ตอนนี้พูดได้เต็มที่แล้วนะคะคุณผู้ชมเช่นเดียวกันถามได้ทุกคำถามใน Facebook Live ของเราค่ะ มีการประเมินการมีรายงานเข้ามานะคะ บอกว่าประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนที่จะปิดหีบเนี่ย
ครับ
มีคนฉีกบัตรไป ยี่สิบ เคสแล้ว แล้วก็มีคนที่ทำผิดเช่นเรื่องของการซื้อเสียงจับกุมได้พร้อมกับของกลางเยอะแยะเลยนะคะ นี่คือรายงานที่ส่งตรงมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ ตัวของพลตำรวจโทอัชยนต์ไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะเขาก็พูดถึงภาพรวมในการดูแลความปลอดภัยในการเลือกตั้งเนี่ยปิดหีบชั่วโมงกว่าก่อนเวลาที่จะปิดประมาณชั่วโมงหนึ่งก็สักประมาณสี่โมงเย็นอ่ะอนุมานว่าเป็นประมาณนั้นนะคะเขาบอกว่ามีเหตุที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งฉีกบัตรเลือกตั้งรวมยี่สิบรายจะเหมือนที่เราคุยไว้หรือเปล่าว่าเอ๊ะกาผิดกาถูกไม่แน่ใจกาผิดฉีกบัตรเลยอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นด้วยก็ได้นะคะบันทึกภาพบัตรเลือกตั้งหนึ่งรายในพื้นที่จังหวัดระยองมีจำหน่ายสุราในเวลาต้องห้ามนะคะกำหนดเอาไว้เนี่ย เจ็ดรายด้วยกันคดีทำลายป้ายหาเสียงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเหตุแล้วก็ป้ายเสียหายอีกพันกว่าป้ายเนี่ยความผิดทั้งนั้นเลยนะคะเขาก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ไปดูแลนะคะมีคดีที่เกี่ยวข้องกับการซื้อเสียงเลือกตั้งจับกุมดำเนินคดีไปด้วยค่ะในพื้นที่เนี่ยแปดจังหวัดด้วยกันนะบึงกาฬอยุธยาพิจิตรสงขลานครพนมกาญจนบุรีประจวบคีรีขันธ์นครราชสีมาหลังจากนี้จะดำเนินการสืบสวนขยายผลนะคะลองฟังเสียงพลตำรวจโทอัชยนต์ค่ะ
ชูวิทย์เนี่ยได้รับทราบข้อมูลแล้วนะครับ ก็คงรอข้อมูลจากคุณชูวิทย์มา แล้วก็จะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป แต่ผมต้องนำเรียนพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งว่า ไม่ว่าจะเป็นคุณชูวิทย์นะครับ หรือว่าใครก็ตามมีข้อมูลหรือว่ามีในเรื่องของการร้องเรียนในเรื่องการกระทำผิดในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งเนี่ยก็ร้องเรียนมาได้นะครับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไม่ว่าจะเป็นหมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่งหรือว่าจะเป็นหนึ่งสี่สี่สี่ก็สามารถที่จะมีข้อมูลส่งมาให้เราได้ เพราะว่าทางสำนักงานชาติกกต.แล้วก็ส่วนต่างๆเนี่ยก็พร้อมที่จะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยที่สุดนะครับแต่ในส่วน
อ่ะอันนี้
อ่า ค่ะ
ฉีกบัตร ยี่สิบ รายนะครับ ก็ต้องดูเป็นเคสๆไป
ครับ
อืม
ว่าจะมีเจตนาจงใจหรือเปล่า หรือเกิดจากความเข้าใจผิดนะครับ ทีนี้เมื่อสักครู่เราว่าด้วยเรื่องของโพสีเขียวสีกากี แล้วก็ผลการหยั่งเสียงหน้าหน่วยเลือกตั้ง มีอีกหน่วยงานหนึ่งที่เพิ่งจะสำรวจช่วงวันที่
ครับ
เก้าถึงสิบสอง พฤษภาคม คือก่อนวันเลือกตั้งไม่กี่วันก็คือสถาบันพระปกเกล้านะครับ โดยสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยเขาร่วมกับสำนักส่งเสริมการเมืองภาคพลเมืองและศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองดูตัวเลขของพระปกเกล้ากันเลยนะครับ ทั้งแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อ อันนี้แบบแบ่งเขตนะครับพรรคเพื่อไทยมาร้อยละ
ครับ
ยี่สิบเจ็ด คะแนนเสียงเนี่ยสิบล้าน
อืม
ก้าวไกลมาร้อยละ ยี่สิบหกจุดเจ็ดเจ็ด โอ้โห เบียดกันมาก
เบียดมากครับ
คะแนนเสียงเนี่ย